ประหยัด พอเพียงนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้
โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 223 หมู่ที่ 1 ตำบลในควร อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ได้รับอนุมัติจัดตั้งเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2519 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบล ก่อตั้งโดยความร่วมมือของชุมชน ที่มุ่งหวังให้บุตรหลานได้รับการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 469 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 40 คน โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ภายใต้การนำของผู้อำนวยการจักรีฉิมเรือง และรองผู้อำนวยการบุญญพรรักเดชะ บริหารโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยใช้ประชาสรรค์โมเดล ที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้ดำเนินงานตามโครงสร้างอย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมจากผู้บริหาร และทีมบริหารของสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายภายในและภายนอก ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมทั้งสร้างให้ผู้เรียน ผู้ปกครองผู้เรียนและชุมชน เกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองอยู่ในวิถีความพอเพียงอย่างถาวรและยั่งยืน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ มุ่งจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเป็นไทยสู่สากล โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ได้รวบรวมผลการดำเนินการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อประเมินสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ซึ่งจะขอนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบด้านที่ 1 ด้านบุคลากร 1.1 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล พร้อมมุ่งมั่นขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน
เรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานไว้เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตให้กับพสกนิกรชาวไทยอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งเป็นแนวคิดอันทรงคุณค่า โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์จึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยกำหนดเป็นนโยบายเพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดกลยุทธ์ สู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตลอดจนการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษาแบบบูรณาการ เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ครูนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปวางแผนและจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสนองนโยบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิรลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทั้งสี่ด้าน
1.2 ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการบูรณาการในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรและมีการใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะการอยู่อย่างพอเพียงให้กับผู้เรียน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนาดรีศรีเรืองนะคะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาเพิ่มเติมปฏิบัติการชีววิทยาค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้เรียนในรายวิชานี้นะคะ ก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพในการขยายพันธุ์พืช เรื่องของพันธุ์พืชในท้องถิ่น และเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ ในรายวิชานี้นะคะ เราจะแบ่งขั้นตอนในการเรียนรู้เป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือขั้นตอนของการเตรียมอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ในการเลือกสูตรอาหารให้มีความเหมาะสมกับพันธุ์พืชแต่ละชนิดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์สารเคมี ให้มีความเหมาะสม ประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือขั้นตอนของการตัดแบ่งเนื้อเยื่อค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการรักษาความสะอาด แล้วก็การทำตามลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้องค่ะ ขั้นที่3นะคะก็คือขั้นตอนของการอนุบาลพันธุ์พืชค่ะ หลังจากที่เราเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จแล้วก็จะนำพันธุ์พืชเหล่านี้ไปอนุบาล โดยที่เราจะแบ่งกลุ่มให้ผู้เรียนนะคะ มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง โดยผู้เรียนจะต้องแบ่งกลุ่ม แล้วก็เสียสละเวลาส่วนตัวหลังเลิกเรียนนะคะ มารดน้ำใส่ปุ๋ยให้กับต้นพืชทุกๆวันค่ะ หลังจากต้นพืชเติบโตแล้วนะคะ เราก็จะนำต้นพืชเหล่านี้กลับสู่ชุมชนค่ะ โดยการนำพันธุ์พืชเหล่านี้นะคะ ให้กับโรงเรียนประถมในเครือข่ายในการเพาะเลี้ยงและก็ดูแลต่อไปค่ะ หรือว่าจะเป็นการนำต้นพืชเหล่านี้นะคะ ไปปลูกในแหล่งชุมชนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไพรสวรรค์น้ำตกสายรุ้งนะคะ ซึ่งจะเป็นน้ำตกที่อยู่ในชุมชนของผู้เรียนเองค่ะทำให้ผู้เรียนนะคะ รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งกับชุมชนมากขึ้น และนอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
1.3 นักเรียน นักเรียนแกนนำได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตที่มีความสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรังคณา บัวสิงห์ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หนูได้เลือกเรียนในรายวิชาเพิ่มเติม คือวิชาปฏิบัติการชีววิทยา ที่หนูเลือกเรียนในรายวิชานี้นะคะ เพราะหนูชอบวิทยาศาสตร์ และสนใจในเรื่องพืชเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ จะสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพ และการขยายพันธุ์พืชค่ะ สิ่งที่ได้คือมีการอดทน มุ่งมั่น ตั้งใจ และมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองค่ะ ซึ่งในการปฏิบัติทุกครั้งนะคะ จะต้องมีการวางแผน และแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ ใช้อุปกรณ์ และสารเคมีในปริมาณที่พอเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช พืชที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ส่วนใหญ่ เป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในท้องถิ่น เนื่องจากกล้วยไม้เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้ยาก หลังจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเสร็จนะคะ ก็จะนำต้นอ่อนไปดูแลในแหล่งอนุบาลของโรงเรียน โดยมีการแบ่งกลุ่มการรับผิดชอบ เมื่อกล้วยไม้เจริญเติบโตเต็มที่ ก็จะนำกล้วยไม้ส่วนหนึ่ง ไปคืนสู่ชุมชน เช่น การมอบพันธุ์กล้วยไม้ให้แก่โรงเรียนในเครือข่าย หรือนำไปปลูกในแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติค่ะ และสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
1.4 คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นบุคคลต้นแบบด้านความพอเพียง มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา จนเห็นผลและยั่งยืน
สวัสดีครับ กับผมนายสุชาติหลวงขาว ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้ามามีส่วนร่วม กับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของโรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ร่วมประชุมวางแผน สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ร่วมระดมความคิด ระดมทรัพยากร แรงกาย แรงใจในการพัฒนาโรงเรียน ร่วมด้วยช่วยกัน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้ดึงวิทยากร ปราชญ์ชาวบ้าน ภายในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมให้กับลูกๆนักเรียน เพื่อมุ่งเน้นอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ให้เกิดกับนักเรียนทุกคนอย่างยั่งยืน
องค์ประกอบด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสะอาดร่มรื่นปลอดภัย อาคารสถานที่เพียงพอ และเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนการดำเนินงาน ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ฐานการเรียนรู้ เพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง จำนวน 10 ฐานดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้ ไร่สุภาพซึมซาบภูมิปัญญา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 2. ฐานการเรียนรู้ ปริมาตรของทรงกระบอกที่ใช่ ข้าวหลามที่ชอบ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 3. ฐานการเรียนรู้ เพาะเลี้ยงเพียงพอ กล้วยไม้เอื้องไอยเรศ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 4. ฐานการเรียนรู้ อีเก็บหรรษาอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 5. ฐานการเรียนรู้ การอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษา 6. ฐานการเรียนรู้ นาฏยลีลาโนรา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะศึกษา 7. ฐานการเรียนรู้ เครื่องแกงพอเพียง เครื่องแกงพริก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ 8. ฐานการเรียนรู้ Amazing รังต่อ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 9. ฐานการเรียนรู้ ดนตรีแสนสุข กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และ 10. ฐานการเรียนรู้ วิถีพอเพียงเลี้ยงชีพ ข้าวยำเคยใต้ โรงเรียนเครือข่ายบ้านทุ่งหนองแห้ง แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องแท็บเล็ต ห้องปฏิบัติการดนตรี ศูนย์การเรียนรู้มวยไทยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สวนผีเสื้อ สวนปาล์ม เป็นต้น แหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา เช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชน นายไมไกลสุด ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรัง บ้านเพลินพฤกษา ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านในควร ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล นายเพิ่มศักดิ์รักยิ่ง หนำนาคาเฟ่ องค์ประกอบด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก มีการประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ร่วมคิด ร่วมทำ และขับเคลื่อนขยายผลสร้างเครือข่ายทางการศึกษา ในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จนเห็นผลเป็นประจักษ์ คือ เครือข่ายโรงเรียนบ้านทุ่งหนองแห้ง หมู่ที่ 1 ตำบลในควร อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง
น้ำเงินขาวดาวตกปลิวปลิว